ยอันนี้เป็นน้องนุ้ยอันนี้กำลังเฮ็ดหยังนี่
อันตักน้ำแข็งใส่จอก
ตักน้ำแข็งให้จอกกินเบียร์บ่
แม่นอากาศมันร้อนแบบพอดีกิน
อ๋อบรรยากาศดีขนาดนี้
สบายดี
ข้างนอกบรรยากาศเอาบ่ลงอาบน้ำเซปะสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สุคนตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาวางใหญ่ เมืองหนองบกแขวงคำม่วน คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเลาะมาเที่ยวนาวาง สิไปเล่นน้ำน้องสาวนะ นัดกับน้องสาวไว้ คนงามเป็นตาแพงได้พี่น้อง สาวบ้านนาวางน้อย นาวางก็มีสามนาวางนาวางใหญ่นาวางน้อยนาวางทง บ่าวสอนอยู่ตอนนี้แม่นบ้านนาวางอ่าใหญ่เนาะ บ้านที่มีพระธาตุตูมพระวัง เป็นถนนใจกลางบ้านเพิ่นเนาะ กำลังเฮ็ดถนนใหม่ ได้ยินข่าวว่าสิปูยางได้พี่น้องเอ้ย เป็นถนนจากบ้านด่านปากเซมาหาบ้านนาบ้านซ้ำบ่ บ้านซ้ำบ้านนาวางใหญ่ละ บ่าวสอนเล่นนัดกับน้องนุกนิกแล้วก็น้องนุ้ยวันนี้มาเล่นน้ำน้อง น้องเพิ่นอยู่บ้านนาวาง บ้านนาวางเพิ่นเฮ็ดนาแซงได้พี่น้องหรือว่านาปลัง ปีหนึ่งเฮ็ดได้สองครั้ง ระยะนี้ทงนาก็เขียวเป็นดาวอ่อนซ้อนเนาะ นาแซงพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลายามบ่ายพี่น้องป้าแดด แดดกล้าแดดร้อนขนาดมื้อนี้ อาจจะบ่ลดละสามสิบองศา เมื่อวานมื้อซืนยังหนาวอยู่เลย มามื้อนี้มาแดดออกเอาแท้เอาว่า ตอนนี้บ่าวสอนฮอดนาวางทงเนาะใกล้สิฮอดบ้านของ น้องสาวแล้วเนาะ มาซื้อตำอยู่ทางพี่ สิไปกินตำอยู่เฮือนน้องเนาะหรือว่าอยู่อยู่สวน เพิ่นกำลังเฮ็ดถนนหนทางอยู่พี่น้อง สามแยกบ้านนาวางอันนี้สามแยกนาวางทงนาวางน้อยแล้วก็นาวางใหญ่ เข้าไปในนี้ก็สิเป็นบ้านนาวางน้อยกับบ้านสะดือ บ้านติดแคมเซบังไฟ อากาศร้อนแห้งมื้อนี้อยู่ที่บ้านนาวางเนาะเมืองหนองบกพี่น้อง บ้านศิลปินดัง สาวแหล่บ้านนา เจ้าของเพลงสาวแหล่บ้านนาที่เพิ่น cover เนาะสง่าเสียงเมือเสียงเหมือก็อยู่บ้านนาวางนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนน้องนุ้ยแล้วเนาะพากันออกมากินตำอยู่แคมป์สบายดี สบายดีน้องนุกนิก
สบายดี
คักเนาะบรรยากาศเนาะอ๋อแคมเซบังไฟ
อ้ายเจ้าบ่ได้กินคั่วอ้ายบ่ได้กินเบียร์
กับพวกเจ้าแล้วกิน สบายดีน้องนุ้ย อันนี้เป็นน้องนุ้ยอันนี้กำลังให้ยังนี่
อันตักน้ำแข็งใส่จอก
ตักน้ำแข็งให้จอกกินเบียร์บ่
แม่นอากาศมันร้อนแบบพอดีกินเบียร์
สิกินเบียร์บ่หรือกินน้ำหวาน
บ่ฮู้อยู่
<laughs> กินตำอยู่แคมเซ
สั่น
นี่มีมักโมมีตำสองจานแบ่งให้พ่อกับแม่เราบ่อยู่เฮือนนะ
แบ่งแล้ว
อ๋อบรรยากาศดีขนาดนี้ฝั่งนั้นเป็นฝั่งอัน เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตน้ำเซก็เริ่มแห้งแล้วก็ขุ่นเนาะมามาพักแล้วบัดนี้เดี๋ยวเอาบ่ลงอาบน้ำเซปะคือฮ้อนคักเลยอาบได้บ่
อาบได้
ได้
มันบ่เลิกบ่บ่เลิกบ่
เลิก เลิก
เคยอาบอยู่บ่
ทางกลาง เคยแต่ยังน้อย
อ๋อตอนนี้ตอนนี้บ่บ่บ่อาบแล้วบ่
บ่ได้อาบแล้ว
ตอนยังน้อยยังบ่ฮู้ย้านเนาะ
แม่น
เอามาเอาเลยกินตำแฮมเซมาน้องนุ้ยเคยโกกบ่ทำงานอยู่ไทยนะ
แม่น
เอ้ยผู้นี้บ่ได้ไปดิ
บ่มีเอื้อ
บ่เอ้ยเอ้ยน้องนี่ผู้มานี่เราบ่ได้ไปบ่ทำงานนะ
หึ อยู่เรือนเฮ็ดสวนนี่แหละ
ข้างหลังเฮือนนี้
แม่น
รู้
สวนลาวแหละนี่นะเบิดเลย
เขาก็ได้ช่วยเราอยู่บ่
ช่วย คันว่าง หากมีแต่ไปโรงเรียนน่ะ
อืมลูกไผสัผู้นอนอยู่อู่อะ
ลูกเอื้อยคนไปไทย
โอ้ผู้นั้นก็โสดลูกติดบ่อ๋อมีครอบครัวเนาะ
อันนี้
นี่คือน้องนุ้ยแซ่บบ่
อร่อย
อร่อยว่าซั่นเป็นคนไทยบ่
ไทยปนลาว
ไทยปนลาวนี่คือน้องนุ่งนิกนะสองสาวงาม ม่วนอยู่บ่บุญบ้านด่านน่ะ
ม่วน
ได้เข้าวงใหญ่อยู่บ่
ได้เข้ามื้อที่สอง วงหล้าน้อยมีชัยน่ะ
โอ้ข้ามไปสวรรค์บ่เขาคือว่ามีตี้ครับฟังบ้านหยังก่อนบ้านบ้านห้วยบ่
นาเชียงคาน
นาเชียงคานอ๋อบ้านห้วยอยู่เทิงพุ่นเนาะ
โดย
บ้านนาเชียงคานโทรศัพท์จนหลุด <coughs>
โม่ตอนไหน
น้องนุ้ยยังเรียนอยู่บ่
อืมออก
จบแล้วเนาะ
<coughs> บ่จบจบมสี่
อะไรจบแล้ว
เลยโดย
จบชั้นม.ต้น
โดยจบ
จบชั้นม.ต้นไปเรียนวิชาชีพก็ได้ได
ได้บ่
ได้เป็นหยังเรียนวิชาชีพเรียนชั้นกลางสองปีเรียนเสริมสวยบ่ตัดหยิบแบบนี้ได้
อยู่ไส
ท่าแขกพู้นแหล้วโรงเรียนการช่างเด้จบม.สี่ก็ได้
ได้เนาะ
ได้
เราเอาใบประกาศไปยื่นบ่
ไปประกาศม.สี่ล่ะน้องนุกนิกยังเรียนอยู่เนาะ
คันเรียนก็มหกแล้ว
อันเรียนได้สาวนาวางมีแต่คนงามเลยล่ะ
ขี้ร้ายเนาะ
ขี้ร้าย
ขี้ร้ายกับเรานี่ละ
มีสามนาวางบ่อยู่นี่
แม่น
นาวางธงนาวางใหญ่นาวางน้อยเนาะแซ่บอยู่เนาะตำมื้อนี้เนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่นุ้ย
แซ่บแซ่บหลาย
มื้อหน้ามานั่งเล่นอีกบัด
โอเค
บรรยากาศดีได้บ่นี่นะ
ดีบ่
มื้อหน้าไปงมกี้
อื้อคักล่ะแคมเซ
กกไม้กกป่า
กูมากูปะ
ต้นไม้ก็หลาย
กูไม่กูฟ้า
ว่ามึงพอจะหัวนี้
อะไรเนาะ
มื้อหน้างมหอยเนาะมื้อหน้าเนาะ
โดยงมกี้
หอยกี้เนาะ
นะ
แม่หอยกี้
ส่วนผู้บ่าวบ่าวอินเดียมานำบ่าวเต่า
เสียเราลง
เต่า
เอ้อให้เราลงฮะ
ให้เจ้าลงน้ำเฮาสิจับกล้อง
ลงน้ำเดียวเลย
อ่ะไผสิจับกล้อง เอากล้องลงน้ำนำ
ตั้งปะไว้เลย
เราจับไปได้
โหบ่เด้อ
เจ้าให้เป็นตัวลงฮะ <laughs>
ข้อยสิจับ
คือสิคือสิหายเบิ่งนี่คือสิได้หลาย
หอยอะไรล่ะ
น้องนุ้ยหั้นแหละเออ
คนงามลงต้องได้หลายอยู่แล้ว
ได้แล้วเต็มกระตาพุเสียวเมื่อบ่ไหวแล้ว
อันขี้ทราย
ตัวไผตัวมันเด้อบัดนี้เด้อกินอิ่มแล้วบัดนี้
เอ้าอ้าวบัดยามคนมาบัดมาพร้อมกัน
รุมเราแม่ เขารุมเจ้าได้
ขอบใจเด้อน้องนุงนิกเอื้อยเจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อซุ สุกี้
สาวสุกี้อันนี้น้องนุ้ยเนาะขอบใจขอบใจที่ต้อนรับมื้อนี้
ขอบใจคือกันอ้ายที่
คักอีหลีได้บรรยากาศดีลมก็เย็นอันนี้ไปเบิ่งสวนนะบัดนี้เนาะ
โดย
ไปเบิ่งสวนของน้องนุงนิกกับน้องสุกี้
เดี๋ยว
ปลูกผักเนาะ
โดย
อ่ะ นั่งเล่นแคมเซเนาะกับน้องๆกินตำกินน้ำสิเข้าไปเบิ่งสวนเนาะของน้องสุกี้แล้วก็น้องนกนิกเพิ่นปลูกผักอยู่แคมเซเนาะโอ้เผาถ่านขายบ่เนี่ยสุกี้บ่เฮ็ดเองนี่
แม่เห็นเอง
มันพับบ่ได้บ่เนี่ย
บัว
ไปหาสิอัดเองโอ้ใส่ผ้าอันผ้าแยงนี่เนาะกันความร้อนบ่สาลีก็ปลูก
เขานี่แหละก็ได้เขานี่ก่อนฮะ
โอ้ใส่ขี้งัวขี้ควายเนาะ
แม่
โอ้คักอีหลีผักปลอดสารพิษได้นี่ปลูกแบบธรรมชาติเลยมักเล่น
คนงาม
เอองามอีหลีอะ
คนงาม
น้องปลูกเองบ่อันนี้ผักกาดหยังก็ผักกาดห่อ
พักพักกะหล่ำ
โอ้ผักสลัด
หนูกินสลัดกรอบ
น้องนงนิกก็ปลูกอยู่บ่
โบได้
สาลีก็ปลูกเองบ่อ๋อสาลีก็พอมางามนะท่วมหัวเลยกำลังเป็นดอกสวนของ
แล้วก็มีข้าวโพด
น้องสุกี้เอาดุมันอยู่ไสก็บ่ยากเนาะ
คนดูมันอยู่ไหนก็ลำบาก
หอมไปอยู่ในอ๋องามขนาดผักหอมเปรย์จักภาษาไทยเขาเอิ้นผักอีสังเนาะ
พักอะไรนะ
ผักซีลาวเอ้ย
ฮะ
พักอย่างวะ
ผักซีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งบ่นี่อึบอึบจักเดือนเก็บเทื่อหนึ่ง
ถ้าก็ปลูกได้ประมาณสามเดือน
หกเจ็ดเดือนแล้วนี่
แล้วก็ได้ตัดตลอด
เขาขายโลเท่าใด
เขาขายเป็นถุงถุงละเดี๋ยวนี้ประมาณสองแสนมันมีสิบโล
อืมถุงละสิบโลสองแสน
บางบางช่วงยามฝนก็ราคาขึ้นประมาณ
คิดว่าผักหอมรวมได้ทำอิฐนี่
หอมรวมบ่ทันได้ปลูกกำลังเฮ็ดน้ำมา
งามเลยถ้าบ่ใส่ผ้าแยงเนี่ยมัน
มันบ่งามแบบมันมันบ่มักแสงแบบ
มันกันตองแสงเนาะเฮ็ดน้องเฮ็ดผู้เดียวบ่
แม่นเฮาเฮ็ดผู้เดียว
โพสแล้วก็วาน
นุกนิกมาช่วยเอื้อยเด้อ
โดย
บางเทื่อก็จ้างคนลกหญ้าอะมันหลายอีก
อื ม
แต่แบบนี้เฮาบ่ได้จ้าง
เลิกยาก
ว้าวมันยังบ่ถึงเลย
มาจะบ่เด็ดไปมา
สาลี่ได้ขายเป็นกระสอบบ่สาลี่อะ
แม่
แม่นขายเป็นสอบสอบละสี่สิบโล
สอบละจักแสน
แล้วแต่มันถูกหรือแพงบางช่วงก็แพงบางช่วงก็ถูกประมาณสามแสนปลาย
โอ้
ถ้ามันถูกก็ประมาณแสนสอบแสนแสนห้าแสนเก้าประมาณนี้
เฮ็ดไปเนาะพอได้ซื้อ
แม่นบ่ได้ซื้อ
พอได้เอ่อพอได้ซื้ออันปลาแดกแป้งนัวเอามาใช้ในครัวเรือน งามอีหลีได้ผักนี่เอาผสมกับหญ้า
แม่นเพราะเฮายังบ่ทันได้ลกหญ้า
แสงงามเลยเนาะ
เอาใหม่
ถ่ายบ่
ค่ะ
แม่แหละ
เต็มโทรศัพท์แล้ว
กล้องเหมือนโทรศัพท์
นุ้ย มื้อนี้เฮากลับมาลกหญ้าลกหญ้าผักลกกันไหม
เฮาบ่ได้มาโลกเด้อเฮามาเฮามาเบิ่ง
ลกหญ้าผัก หาหญ้าหาหญ้า นี่เฮาลก
ถ่ายอยู่บ่เนาะฮะมันบ่ได้ถ่ายนะบ่จักฮะ
โอ้ ดี
มาลกหญ้าผักตรงนี้
นี่นอนนี่นี่เนี่ยแล้วก็โลกไป
มีแต่คนงามๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาเบิ่งวิธีลกพักเลย
ใช่ว่าใส่หมวกอันนี้
เอาเบิ่งวิธีลกผัก เอ้ยลกหญ้า
เออลกเนี่ย
เราผิดเราผิด
อืมว่าพี่ว่า
มือใหม่มือใหม่ มีแต่คนงามๆลกหญ้าน้องนุ้ยคนสวยว่ะ
เสื้อแตก
<laughs> แตก
เหงื่อแตกหมดเลยนี่หญ้าก็ตั้งงามเนาะหญ้า
งามคือคน
อันนี้เฮาเด็ดผักเอาเด็ดอันเพิ่นเนี่ย
มีดก็บ่มี
บ่มีเขาใส่มือเนาะ
<laughs> คืออัน อันผู้อุปถัมภ์ต้องเข้าแล้วแหละ <laughs>
บ่เป็นหยัง
เข้าสวนต้องเข้าตอนเช้าเนาะ
แม่น
เข้าตอนแรงนี่
เข้าตอนแลงก็ได้
กินเลย
ตอนเช้ายังร้อนนะ
แต่เช้าๆนะหกเจ็ดโมง
แต่สามโมง
แต่คนงามๆอ้าวอู้งานแล้วนาง
อันนี้
ว่า
นี่
โอ้ขอโทษ
<laughs>
บ่ได้เรื่องนะ
คนงานเฮา
งานเหือแตกเงินงานบ่ได้เงิน <laughs> มีแต่งานบ่มีเงิน
เฮาบ่เอาน้ำมาให้กิน
มีแต่งานบ่มีเงิน
งานหลายโพด
อันนี้คือเราอยากเข้ากองแฮง
ผู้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 อุปถัมภ์ต้องเข้าแล้วแหละ มี
นี่เนาะนี่อันนี้คือเป็นหยังวะ
อันนี้ดอกมันต้องได้ตัด
อันนี้คือเอออันนี้คือดอกผักเด็ดให้มันแตกหน่อเนาะนี่นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะปักมือ
นุ้ยน้องนุ้ยน้องนุ้ยอู้งานอู้งาน
พอแล้วซุกปิดปิด
<laughs>
ปิดระเบาะที่ได้เช้า
แล้วแล้ว
ค่ะ
นี่จะเป็นเป็นสวนของน้องซุกี้ซุกี้เนาะน้องนกนิกปลูกผักขายได้สุดยอด นอกจากปลูกผักแล้วเฮ็ดหยังแน่
ปลูกสาลี
โอ้สาลีอ๋อนอกจาก
แล้วก็ปลูกข้าว
เอ่อเฮ็ดนาเนาะ
แม่เห็นนะ
บ่ได้ไปทำงานอยู่ไทยบ่
บ่เคยปะ
เคยไปซื่อเนาะ
บ่เคย
บ่เคยเลย
แม่
โอ้ส่วนหลายคนเขตนี้เขาสิไปทำงานอยู่พุ่นสิได้กลับแล้วบัดนี้นะน้องนกนิกกับน้องสุกี้ขอบใจเด้อที่ต้อนรับมื้อนี้เนาะ
โดยขอบใจ
โดยขอบใจ
โอกาสหน้าสิมายามอีก
โดยเดินทางปลอดภัย
ขอบใจเด้อน้องนุ้ยคนงาม
โดยอ้ายก็หล่อคือกัน
ม่วนหลายมื้อนี้คักๆตำก็แซ่บบรรยากาศก็ดีแล้วก็ได้น้องนกนิก
โดย
มื้อหน้าสิมายามใหม่เด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบใจทีนี้ก็เป็นคลิปมาเล่นน้ำน้องสาวเนาะพี่น้องน้องนุกนิกน้องนุ้ยแล้วก็น้องสุกี้สาวบ้านนาวางน้อยมีแต่ผู้จบผู้งามมีแต่คนเป็นตาแพงได้เนาะมาวันนี้บ่าวสอนสิขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี